สวัสดีครับเพื่อนๆก็พบกับ MRPH อีกเช่นเคย ตอนนี้ผมอยู่อ่าที่ไหนวะ <laughs> สำนักงานเขตบางรักครับผม นะ เห็นป้ายปะ น่าจะใช่นะ สำนักงานเขตบางรักเนาะเห็นนะ สำนักงานเขตบางรัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับให้ให้ดูนะครับผมสำนักงานเขตบางรักแล้วก็นั่นก็สนบางรักครับผมแล้วผมจะมี ร้านแนะนำครับผม โอ้ พอดีก็แวะมาทางนี้เหมือนกัน ผมก็เลยแวะมากินข้าวร้านนี้ซะเลยหนึ่ง นเรศอะหนึ่งนเรศนี่เพื่อนๆหนึ่งนเรศเห็นบ่ โอเคโอเค มาง่าย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะถนนนเรศมั้งแล้วก็นี่เลยครับผม เข้าไปเลย โอ้นี่เมนูครับผมอ่า โอ้ดิ มีกะเพราหมูไก่เนาะ กะเพราหมูกรอบกุ้ง นี่จะกินอะไรดีวะ เออนี่ดีกว่านี่หมี่กระเฉดกุ้งง่ายๆเลยหมี่กระเฉดกุ้ง พี่ขอสั่งหมี่กระเฉดกุ้งหน่อยนะครับพี่โอเคโอเคครับ น้ำเปล่าขวดหนึ่งด้วยครับผมขอบคุณครับ มาแล้วหมี่กระเฉดของผม โอ้ ดูสิทุกคน มันดูคล้ายๆหมี่ขี้เมาเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนๆกุ้งตัวเบ้อเร่อเลย ว้าว เดี๋ยวต้องลองชิมครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด เยเฮเยเฮเยเฮ สองสาม เห็นไหม บอก โอ้ยแดดก็ร้อนเนาะทุกคน นี่น้ำ กินน้ำเย็นๆให้ชื่นใจไปเลย นี่ครับผม โอ้โห ชื่นใจทุกคน อืมยังหอม ดูดิ อยากเอากุ้งให้เพื่อนๆดูจัง <laughs> มากินข้าวด้วยกันครับทุกคน วันนี้ นี่แหละวิถีชีวิตแก๊ปครับผม ก็เขาเรียกว่าอะไรอะ หลายคนก็มาใช้ชีวิตในกรุงเทพครับผม เอาตัวรอดในกรุงเทพ มาจากต่างถิ่นเนาะ แล้วก็มาใช้ชีวิตในกรุงเทพ ของผมนี่ขับแก๊ปครับผม มาคำแรกลองชิมดู อืม อืม จัดจ้านนี้ครับผม เข้มข้น ขับรถมาเหนื่อยๆร้อนๆนี่ โอเคเลยครับผม หมี่กระเฉด อืม ว้าว กุ้งสักหน่อย หางไม่ต้องเอาออก แคลเซียม สุดยอด นี่ ตามด้วยหมี่ อือหือ โอ้โห สุดยอด ใครผ่านมามาธุระแถวสน.บางรักหรือเขตเขตบางรัก ติดกันเลยครับผม ร้านติดกันเลย <laughs> ใครพอจะจำได้มั้งครับผม ที่คลิปขนมปังไส้ทะลักอ่ะ ผมก็รีวิวอยู่ตรงเนี้ย แล้วผมหันมาเห็นร้านนี้พอดี ผมก็ตั้งใจว่าจะมารีวิวร้านนี้ด้วย เห็นเมนูหลายเมนูเลยเนาะ น่าสนใจ เดี๋ยวจะมากินอีกที โอเคอยู่ครับ อือหือ ไม่น้อยนะเนี่ยไม่ไม่น้อยนะ เยอะอยู่ด้วยนี่ ไฮไลท์อยู่ครับผม มาเบิ่งรวดไว้ หนึ่งอิ่มพอดีครับ สิเบิดเหรอแซ่บ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ นี่นี่ กุ้ง กุ้งกุ้งกุ้ง หางบ่ต้องเอาออก น้ำจักน้อยหนึ่ง กินน้ำตามทุกคน อ่าสุดยอด นี่นี่นี่เนี่ย ชอบอ่า เอหมดเรียบร้อยแล้วครับผมกินเสร็จเรียบร้อยหมดไม่เหลือเลยอ่า ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมร้านหนึ่งนเรศนะครับผมอ่าอยู่ใกล้ๆเนี่ยร้านที่ผมเคยไปรีวิวร้านขนมปังข้างๆอ่า เขาเรียกว่าขนมปังไส้ทะลักเหรออ่าอย่างนี้เลยครับผมวิถีชีวิตแก๊ป ก็ต่างทงต่างถิ่นมาก็มาใช้แรงงงแรงงานนะครับผมร้อนๆก็จะกินแบบร้านอาหารติดแอร์มั่งข้างทางมั่ง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เพียงพอแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยล่ะ บ๊ายบายสวัสดีครับ